สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องฐานทัพอ่ะแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับ ผมเด็กชายลาฟาอัครเทวา ชื่อเล่นและชื่อชกมวยของผมคือฐานทัพครับ
วันนี้น้องฐานทัพมาทำการแข่งขันชกมวยที่ทูปะเตมี
ใช่ครับ
สนามมวยเยาวชนกองทัพอากาศ
ใช่ครับ
รายการคู่หนึ่งเป็นไงบ้าง
ก็วันนี้นะครับ ชนะคะแนนไปครับ
ต่อยกติกาอะไรครับ
กติกาก็คือเหมือนกติกามวยสากลเด็กทั่วไปเลยครับ แต่ต่อยหน้าได้ต่อยอะไรได้ครับ เป็นมวยสากล
ต่อยกี่นาทีวันนี้
ต่อยสองนาที ต่อย
พักสองนาที
ใช่ครับใช่
แล้วก็ต่อยกี่ยก
ต่อยทั้งหมดสี่ยกครับ
โอเค เท่ากับว่าสถิติการชกเราเป็นไงบ้างตอนนี้
ตอนนี้น่าจะอยู่ที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ไฟต์แล้วครับ อืม ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันครับ
โอเคนะครับ พอใจกับผลการแข่งขันวันนี้ไหม
ค่อนข้างที่จะพอใจนะครับ เพราะผมถือว่าผมทำเต็มที่แล้วค่ะแต่ถ้าหาทางที่จะชนะน็อกได้มันจะเป็นอะไรที่ดีมากเลยครับ
โอเค
เพราะว่าคือผมอยากลองชนะน็อกไงคะ อยากรู้ว่าความภาคภูมิใจมันเป็นยังไงครับ
แล้วเคยชนะน็อกบ้างยัง
ยังเลยครับ ตั้งแต่ชกมวยสากลมานะครับ
อ๋อ ครับผม เอาล่ะ ไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดเป้าหมายเรามีชัดเจนแล้ว น้องฐานทัพเป็นคนหนึ่งที่ได้รับการคัดเลือกให้เข้าสู่โครงการ ดับเบิลยู บี ซี มวยไทย World Youth Game ไปทำการแข่งขันแคนาดาด้วยนะ อ่ะพูดถึงการเตรียมตัวหน่อยครับ
ใช่ค่ะ
ถึงตอนนี้เตรียมตัวยังไงบ้าง
วันนี้นะครับคือการที่จะไป ดับเบิลยู บี ซี หรือว่าการที่จะไปแคนาดานะครับ คือมันค่อนข้างที่จะเป็นความตื่นเต้นของผมครับต้องแบบว่าขึ้นเครื่องบินครั้งแรกไปเที่ยวต่างประเทศครั้งแรกอะไรแบบนี้ครับ แล้วก็ไปทำงานด้วย ผมก็จะพยายามชกให้เต็มที่แล้วกันนะครับ ส่วนเรื่องการเตรียมตัวผมก็จะเก็บประสบการณ์ไปก่อนระหว่างรอการที่จะออกเดินทางนะครับ แล้วพอถึงวันเดินทางผมจะพักร่างกายฟื้นฟูให้เต็มที่ แล้วก็จะชกให้เต็มที่ครับ
อ่ะฝากอะไรถึงแฟนแฟนแฟน เอฟ ซี หน่อยครับ
ผมอยากจะฝากขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี หรือว่าเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามผมมาตลอดเลยนะครับ ผมก็ต้องคือถ้าไม่มีพวกพี่ๆผมก็ไม่มีกำลังใจมาถึงตอนนี้ครับ ต้องขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ